ร้านKawip Shopมีบริการ map ต่างๆ อันนี้เช่นไอเมะเวนกา Blox Fruits ไอดีไก่ตัน หรือว่าเป็นแบบตกปลาเบ็ดตึงๆ หรือว่าจะมีพวกไอเทมในเกมเช่นหิน enchant ก็มีเช่นกันนะครับผมก็เอาไปซื้อกันได้นะฮะแล้วก็มีบริการรับเติม Robux ด้วยนะครับผมเป็น ไอ ดี Pass นะครับปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบริการรับกด game pass ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อไอเทมเนี่ยก็อย่าลืมทักเพจไปด้วยละกันนะครับผมนะส่งเร็วทันใจแน่นอนนะครับลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ
โอ้ย ไม่กดอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนมาลงแค่สามอ่ะอ๋อ อ๋อ มึงเหงาหรือไงพี่ <laughs> พี่มึงเหงาหรือไงพี่ ฮะลงลงแค่เนี้ยเหรอ ฮะ แล้วนี่เป็นเฮียอะไร <coughs> เหมือนมึงเหงาอ่ะ เฮียเหมือนมึงเหงาอ่ะคือแบบไม่มีเฮียอะไรทำกูกูกูตีกูตีกูตี อะไรวะน่ะ เออถ้ามันเถอะโอเคอันนี้ก็เป็นระบบ dungeon นะครับผมคุณดูนะดูกันว่าเราจะ สามารถผ่านกันได้หรือเปล่าเนาะซึ่ง ผมน่าต้อง add ตี้กันก่อนหรือเปล่า โอเคต้อง add ตี้นะไม่งั้นจะตายห่ากันหมดนะครับผมโอเคมา ดูกันว่าเราจะผ่าน dungeon กันหรือเปล่านะครับผมซึ่งผมเพิ่งลงครั้งแรกเลยนะอันนี้คือครั้งแรกจริงๆนะไม่เคยเล่นเลยนะครับ มีทั้งหมดสิบห้า wave นะครับผมนะ โอเค เฮ้ย ฮาคิผมสีดำว่ะ ไอ้เกมนี้มันมีฮาคิถึงเกตใช่ปะเออยังไม่ยังไม่ได้ซื้อเลยอะกูตายแน่ๆเลยว่ะ <laughs> ไอ้กูตายแน่ๆเลยยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย ไม่แน่ใจว่าถ้าเราตายจะได้ของหรือเปล่าพยายามอย่าตายดีกว่านะผมว่าเฮ้ยมีดาบยังครูคนหนึ่งด้วย เขาเถอะ โอ้ยเสียง เสียงแหบ ยำกระหม่อมอุ้ย แห้งเลย โอ้เอออ๋อ ชิมันเป็นโคตรโหด อ๋อตายอ๋อตายแบบตายเลยอ่ะพี่ อ้าว เรื่องเรื่องอย่างนี้ได้ของไหมเนี่ย <laughs> เรื่องอย่างนี้ได้ของไหมเนี่ย อ๋อนอนเลย <laughs> นอนเลย ให้เราดูดูดูเพื่อนไปแล้วกันเนาะต่อให้ไม่ได้ของก็ถือว่ามาดูแบบว่าเอ่อ monster ดันแล้วกันว่ามีตัวอะไรมั่งนะ คือแบบเวล up มาก็ยังไม่ได้ฟาร์มนะแต่เรื่องเรื่องแบบเวลพันกว่านะจากอัปเดตเก่านะครับ โอ้โดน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 บอลวิ่งตอกนะ เฮ้ยอือ อือ อืออ๋อเฮ้ย solo player ออกมาดีกว่ายังไม่ตาย โอ้โหโห โคตรโหด คนเราก็นอนนะครับ นอนแบบว่า ตัวแตกเป็นเลโก้อะ เฮ้ยโหดว่ะ นี่ไงนี่นอน เอ้า อ่ะ เดี๋ยวได้ของด้วยเหรอ โอเคแสดงว่าเราไม่ได้แล้วอย่างงี้ ต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับ ซึ่งเกาะเสกบอสเนี่ยมันเป็นชื่อนี้นะครับ นี่ พี่ย้ำหน้านะ นี่เลย นี่ก็จะเป็นเกาะเสกบอสนะครับ ซึ่ง บอส ticket เนี่ยนี่หายจากไหนไม่รู้นะครับ น่าจะหาจาก dungeon หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าบอส ถ้าเราเสกมาเนี่ยบอสมันก็อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตหาคนที่เซิร์ฟไปเยอะ ขออนุญาตออกไปหาเซิร์ฟคนที่เยอะกว่านี้ได้ปะส่วนนี้เซิร์ฟมันน้อยอะ อ๋อเดี๋ยวอยู่อยู่ดีคนก็เริ่มเข้ามากันอะไรวะนะ งั้นเราไปรอที่ dungeon เลยแล้วกันเนาะอยากลง dungeon ดูก็รอบอะ สวัสดีครับ ไหวปะวะเนี่ย <laughs> ไหวแหละ เออ ให้เขาแบก เราก็ยืนเอ๋อไป ใช่ไหมพี่ชาย พี่ชายไหวใช่ไหมพี่ แต่พี่ไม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 ่แอร์ก่อนนะ ไป จิ้มเลย เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย อาจจะโหดก็ได้ ใครจะไปรู้เฮดเลยจะพยายามไม่ตายแล้วนะครับ จะพยายาม save เลือดแบบสุดๆ นะครับผม เฮ้ย ดาบแชงไม่เคลียร์คลิปไวอย่างวะ เอ้ยอย่างนี้ลองใช้มั่งแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่แล้วก็ เออ น่า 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 น่าจะมี อุ้ย โดนทีเผลอ อ๋อ อ๋อ ตาย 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 ยำกับหม่อม นี่ไง ตอนนั้นเวฟห้าเหมือนจะได้กล่องวะ เราดูเวฟห้าว่ากล่องเป็นยังไงเนาะ แบบว่าได้ ได้ ได้ ได้ของแบบว่าดีหรือเปล่านะ ยังไงต่อเพื่อน <laughs> จิ้มเลย โอเค ยำกับ อืม ไม่รอด ให้เขาอาจจะแบกเราได้ก็ได้นะ เซิร์ฟเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นเกาะฟาร์มใหม่ปะเฮ้ย นี่ไงเกาะฟาร์มใหม่ด้วย เมื่อกี้ลืมพาไปนะครับ นี่แหละก็เลยเป็นเกาะนี้เนาะ เป็นเกาะฟาร์มมันใหม่นะครับผม นี่เลย มี monster อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอ่อ อ๋อ นี่ไง นึกว่าจะ นึกว่าจะไม่มีบอสแล้ว เนี่ยบอส เฮ้ย นี่เลย บอส เจียติ นะครับผม พาร์ทเวลตัน อะไรวะอ๋อดูว่าดันมาแล้วไม่เป็นไรรอรอ เทอมนี้น่าจะน่าจะ ถ้าสองคนนี้ลงก็น่าจะไหวตึงอยู่นะผมว่า เราไปเกาะแดกตาเนี่ยอยากรู้ว่ากล่องมันได้ของดีหรือเปล่า ถ้าระหว่างนี้ผมจะเอ้ยเออว่ะมัน แต่เจ๊อะไรอะ ดาบเหรออุ้ยโทษทีมือโดนไม้ โอ้ อะไรก็ไม่รู้แต่ของไม่น่ามี ของไม่น่ามี โอเคนะครับผมนะมากันต่อนะอะไรวะเนี่ย <laughs> ทำมันเถอะนะเราค่อยลง โอเคก็ให้เราไปที่เกาะกลางเนาะหรือเกาะสมผลนั่นแหละนะครับผม ซึ่งวิธีการทำเนาะวิธีการทำไอ้ ticket เสกบอสนะครับผมก็ให้ทุกคนต้องมาตรงนี้นะครับมันจะมี เอ็น พี ซี เนาะยืนอยู่ตรงนี้นะครับซึ่ง สิ่งไม่ต้องการนะครับก็คือ อ่าหินบอสเนาะอันนี้อันนี้คือตังสองแสนหินบอส หินบอสหนึ่งก้อนแล้วก็เหล็กสิบห้าเดี๋ยวผมการ craft มาให้ดูสักอันแล้วกันไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า อ้าวเหมือนตังอ้อเหล็กไม่พอ เหล็กมีสิบสามใช่สิบห้า เดี๋ยวไปฟาร์มเหล็กก่อนเดี๋ยวผมจะเสกให้ดูสักตัวแล้วกันนะคนดู นะสักตัวหนึ่ง นะครับ ขออนุญาตไปฟาร์มแป๊บ อีกสองก้อนเอง โอเคครบ ไป เดี๋ยวเราไปเสกเลยนะครับผม ซื้อ ticket ก่อนนะ แม่งแอบทัดเตียนเลยแม่งเกือบไม่เห็นเนี่ยผมก็ว่าอยู่มันตัวอะไรแปลกๆในโปรตอนแรกไม่มีอะ ก็เลยดูอ๋อมันคือที่เสกบอสนะครับอ่าได้มาแล้วอันหนึ่งโอเคโอเค หนึ่งพันมาแล้วก็ไป เกาะใหม่เนาะ ไปไปเกาะเสกบอสกันทำดู ปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมมา ก็จะเป็นกิลกาเมสนะซึ่งโอกาส drop ของก็จะประมาณนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ของอะไรสักอย่างอีกสองอันนะครับผมนะ ไป จัดการเลย แม่งแรงชิบหาย เออว่ะมีไฮคีแล้วกูไม่เปิดแล้วอ๋อไฮคีเปิดไงอ่ะโอเคกดตัวที ผ่าเลย ถ้าพักกูเป็นคนเสก damage ไม่ถึงนี่ฮาเลยบอกให้ สักพักฮา ฟันเลย ปับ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 เฮ้ย drop ไม่ drop นะครับ ไม่ drop ของบอสสักชิ้นเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับ ตั้งเหลือปะค่าทำสองแสน อ่าค่าทำสองแสนเสกบอสห้าแสนเอ้ย เฮ้ย พอเนี่ย ใช่ไหม เราก็แค่ไปหาเหล็ก อืม โอ้ ตังค์ไม่ค่อยมี เดี๋ยวน่า น่าจะทันสักตัวนึง ไอ้สักตัวละกันนะคุณดูนะ ก่อนจบคลิปนะครับ อีกสักตัวละกัน เอา อาจจะได้ของก็ได้นะครับ <laughs> อาจจะได้ของก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหม แต่ผมไม่อยากรู้เลยดิ นี่ไง ฟาบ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  ปาบ ปาบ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  ต้องการสิบห้าก้อน สิบเอ็ดแล้ว ปึ๊บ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  โอเค ครบป่ะ เอ้า มันจะเสกก็ไม่บอกกันแต่แรก เอ้าน้อง เดี๋ยวไปตีก่อน นี่คุณเป็นคนเสกเป็นคนเสก ไม่นะ มีคนเสกแล้วไอ้ก็ไม่บอกว่าตัวเอ้ย แจมเลย เอามีคนเสกฟรีอย่างงี้แจมเลย ปาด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 สับสับสับนี่ไง นี่ไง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 โดนไปดิ โดนไปดิ แบบนี้ของ ศูนย์จุดหนึ่ง ต้องออกแล้ว อืม สองตัวพอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนโซ่ ผ่าเลย เฮ้ย drop ปุ๊บ ฮะ คืออะไรอะ โอ้ ไม่รู้ว่าผมไม่รู้กันมันคืออะไรนะ แต่ก็โอเคนะครับ จะเสกอีกไหม ไอ้หนุ่ม ไม่มี ผมจะไปเสกให้นะ เดี๋ยวไปทำก่อน พี่ยังไม่ได้ทำเลย เฮ้ย ได้ของจากบ๊อบมาหนึ่งชิ้นนะ ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ เอาเป็นว่าช่างมัน ทำ ticket โอเค อ่ะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจริงแล้วนะ คงไม่มีเสกเพิ่มแล้วนะครับ เฮ้ย ฟอร์เรนเกิด ไอ้เหี้ยกูกำลังจะเสกบอสเลย เชี่ยฟอร์เรนแม่งเกิด คนดู ฟอร์เรนเกิด คนดูครับหนึ่ง ฟอร์เรน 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 อ่า ไม่เล่นนานลืมชื่อ ที่มาแล้วน้อง drop ดาบมา ไอ้นี่ดาบก็ drop ทีนะเนี่ย ดาบไม่ drop ตีนานก็ไม่ drop แต่เด็กแล้วละ ไอ้ฟอร์เรนเนี่ย โดนดิ หนีโดนไง หนีโดนดิ เฮ้ย เดี๋ยว damage พอปะเนี่ย เฮ้ย พออยู่ โอเค อือหือ เคมปิสเลยฮาฟู ไปเสกบอสดีกว่า มา กิลกาเมช อ๋อ เมื่อกี้เราได้ของ สิบเปอร์เซ็นต์ มานะ โอ้โห ก็โอเค นะครับ อยากรู้ว่าของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งคืออะไรอ่ะ อยากรู้มากเลย ไม่รู้มันคืออะไร โอ้อะไรอะเต็มเลย อาจจะได้ตีต่อนะ <laughs> ไม่ใช่ว่ายูโคเซกอีกหรือเปล่า นี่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 เออเออเออ เออน่ากลัวจุงเบย น่ากลัวจุงเบยแล้วผ่าเลย ปาดเป็นหนึ่งที เอาล่ะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จงออก ตุ้ม อะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ What the hell นะครับ เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันแล้วคุณดูนะ บ๊ายบาย ลูกกล้วยน้องรัก